สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน ติดตามบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่ม 500 บาท 3 เดือนรอลงทะเบียนต้นปีนี้สวัสดีค่ะ กรณีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนซึ่งรัฐบาลได้เติมเงินให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกว่า 14 ล้านคนเพิ่มวงเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 500 บาท 3 เดือนตั้งแต่เดือนมกราถึงเดือนมีนา 64 เริ่มจ่ายมกราคม 2564 ถือเป็นของขวัญปีใหม่ที่รัฐบาลมอบให้ผู้มีรายได้น้อยเพื่อเป็นค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นแต่ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ วันที่จะโอนเงินตรงกับวันที่ 1 ของเดือน ของแต่ละเดือนผู้ที่ได้เงิน เดือนละ 300 บาทก็จะได้รับเป็นเงิน 800 บาท ส่วนผู้ที่ได้รับเดือน 200 บาทก็จะได้เพิ่มเป็น 700 บาทต่อเดือนหากมีข้อสงสัยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center กรมบัญชีกลางโทร 022706400 ส่วนการลงทะเบียนทำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่ ช่วงต้นปี 2564 คาดว่ากระทรวงการคลังจะเปิดลงทะเบียน กำลังพิจารณาเงื่อนไขที่จะใช้ในการอ้างอิงรายได้สวัสดิการที่เคยได้รับ จะเหมือนเดิมส่วนจะมีเพิ่มเติมหรือไม่นั้นอยู่ในขั้นพิจารณารายละเอียดมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ เงื่อนไขลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน 1. มีสัญชาติไทยอายุ 18 ปีขึ้นไป 2. ว่างงานหรือมีรายได้ส่วนตัวไม่เกิน 100,000 บาทต่อปี 3. ไม่มีทรัพย์สินทางการเงิน เงินฝากธนาคารสลากออมสินสลากธกส. พันธบัตรรัฐบาลและตราสารหนี้หรือถ้ามีทรัพย์สินดังกล่าวจะต้องมีรวมกันไม่เกิน 100,000 บาท 4. รายได้ต่อครัวเรือนเป็นตัวประกอบการพิจารณา 5. ถ้ามีรถยนต์จะถูกนำมาพิจารณาแต่ถ้ามี 2-3 คันจะไม่ได้รับสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ถ้ามีการถือบัตรเครดิต ก็จะถูกนำมาพิจารณาเช่นกัน วัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือเยียวยาและลดภาระค่าใช้จ่ายให้แก่กลุ่มคนผู้มีบัตรประมาณ 14 ล้านคนในช่วงที่มีสถานการณ์โควิดซึ่งทำให้กลุ่มผู้มีบัตรไม่สามารถประกอบอาชีพได้ตามปกติมีรายได้ลดลงและไม่สามารถหารายได้จากแหล่งอื่นมาทดแทนได้ตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 63 วงเงินชำระสินค้าอุปโภคบริโภคสำหรับสิทธิผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจะได้รับประจำทุกเดือนนั้นคือวงเงินสำหรับชำระค่า สินค้าอุปโภคบริโภค เพื่อจะซื้อของใช้จำเป็นสำหรับการดำรงชีวิต ซึ่งจะต้องใช้กับร้านธงฟ้าประชารัฐ หรือร้านที่เข้าร่วมโครงการเท่านั้น โดยไม่สามารถกดออกเป็นเงินสดได้ ซึ่งตามปกติแล้ว คนได้รับคนละ 200-300 บาทต่อเดือน ตามหลักเกณฑ์ในแง่ของรายได้ แต่สำหรับในเดือนธันวา 2563 นี้ยังอยู่ในระยะเวลาของมาตรการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จึงทำให้ผู้ถือบัตรคนจน จะได้รับเงินเพิ่มคนละ 500 บาท ทำให้ผู้ที่ได้รับ 200 บาท จะได้รับเพิ่มเป็น 700 บาท และผู้ที่เคยได้รับ 300 บาท ก็จะได้เพิ่มเป็น 800 บาท ทางนี้ทางนั้นก็ต้องขอบคุณนะคะ ทุกๆท่านที่รับฟังรับชมข่าวสารนะคะ ชอบกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยค่ะ เพื่อที่ท่านจะได้รับข้อมูลข่าวสารใหม่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ